สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาที่ก้าวหน้า ที่นี่เราจะไม่เร่ง ไม่รีบ เราจะเรียนรู้และค่อยๆก้าวไปข้างหน้าวันละนิด และตอนแรกของเรา ผมอยากชวนคุณยอมรับตัวเอง เพราะจุดเริ่มต้นของทุกการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่การผลักตัวเองให้เก่งที่สุด แต่คือการยอมรับว่าเราเป็นใครตอนนี้ มันไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือพื้นที่เล็กๆ ที่เราจะยืน แล้วค่อยๆเติบโตจากตรงนั้น ถ้าวันนี้คุณรู้สึกไม่โอเค รู้สึกเหนื่อย ท้อ หรือยังไม่ชอบตัวเอง ผมอยากบอกว่าไม่เป็นไรเลยครับ คุณไม่ต้องรีบดีขึ้นวันนี้ แค่กล้าหยุดฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ก็ถือว่าคุณเริ่มแล้วครับ และถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้ ผมก็จะอยู่ตรงนี้กับคุณ เราจะเปิดหน้าใหม่ด้วยกัน ทีละหน้า แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับ นี่คือก้าวหน้า ขอบคุณที่แวะมาฟังครับ